อยู่ซื่อๆก็เดินซื่อๆกันไปหามังเจ
จือบอ
เขากำลังทำอะไรกันสาวๆ ถ่ายวิดีโอไปหมดแล้ว อ๋อ ถ่ายวิดีโอไปหมดแล้ว เอ้าเป็นวิดีโออ่ะอะอย่างวะ เขาไม่มาเราเหรอ
ปล่อย
ไม่ต้องไปหากุลิโกะให้ได้ก่อน อยู่ไหนบ้านกุลิโกะอ่ะมันต้องมีแม่น้ำนี่หนู
คุณจบแล้วที่หรือเปล่า
ยืดไหมโอ้ ยืดยาวๆ เออ ยืดยาวๆอย่างนี้นี่ดึงออกดิ
ยังทำได้ก็ไม่ยืด นี่มันชีสล้วนๆเลยเหรอเนี่ย โอ้กินอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะ มาชนิสามากินกาแฟ โอ้ดูจากหน้าครับ โอ้ดูจากหน้าครับ คนลุ้น คนลุ้นมาก
น้ำลายติดเลยอ่ะ ทำไมน้ำลายมันติดอ่ะมันเป็นอะไรนะ
ถีบเลย
ให้เออเออเออ
ทำไมเขาใส่ชุดกันฝนแล้วล่ะ ฝนมาเหรอ นี่เขาใส่ชุดกันฝนอ่ะ น้องเกอยากกินซอยจุนะฮะเลยจัดตับน้ำมันงาให้เลยจ้า
ลืมจิ้ม
ไง
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ได้ไงน่ะมันมีน้อยอยู่ มันต้องจิ้มอะไร แก้ข่าว ปิ้งย่างอีกแล้วจ้า โอ้โห อันนี้ไม่ห่วงสวยเลยนะไม่ห่วงผมเหม็นเลย ไฟแรงไหมเปล่าเบาไหม
เบาแล้วเบาแล้ว
มันก็จะแบบนี้ กี่หันมากี่หันมากี่หันมา
มาขอเรื่อง การงานนะคะขอเรื่องปังๆสำหรับปีนี้นะคะ
สันจ้าหนับ
ที่สันตลำบากมาสวยจ้า
นี่คือดูสิ การที่มาเที่ยวครั้งแรกเราเช่ารถขับเองนะเก่งมากเลยครับทุกคน ตื่นเต้นครับผมคนขับแล้วนะฮะสั่งมาโดยตรงจากเมืองไทยนะครับโอ้โหแน่นอนจริง
คัดมาแล้ว
คัดมาแล้วผู้โดยสารเก่งทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่เช่ารถขับเองเลยจ้าแน่นอนจริงๆได้งี้ครั้งแรกทุกคนนะฮะ ดูตอนต่อไปโอเค อยากวิดีโอนะเป็นยังไงก็จะมาครั้งแรก ละหมื่นนะคะ น้องเขาตกจะเป็นแบบนี้ นี่เรามาเดินตลาดเช้าเมืองทาคายาม่าครับตลาดเช้าบ้านเขา น่ารักน่ารักร้าน นี่ ขายของสตรอเบอรี่ขายสตรอเบอรี่ โอ้น่ากิน มาตกไปปล่อย บ้านเมืองเขาสะอาดสวยงามมากแนะนำให้มาครับเป็นเมืองเล็กที่บอกเลย คือตลาดเช้าบ้านเขา บรรยากาศได้ครับมาตก วัน วันวันใส่หนาจะไม่ได้ยินนะยังไม่ได้ยิน นี่ไงบ้าบิ่นวะเนี่ยขนมปัง ขนมปังแต่ใส่ปาก เอาไม่ทำกัดร้อนแต่ใส่ปากก็ปากเด้อ โอ้นี่ไงพิซซ่าไม่ใช่ เดินเอาบรรยากาศดูนะครับของที่นี่ร้านนะร้าน โอ้มิติฮะ เซ่ เดี๋ยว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 ขับอย่างนี้มันต้องของนี้นะ ลุงตัวลุงเดียวลุงตัวลุงเดียว ใครคนจะแล้วไม่มีใครขวางกันเลยเดี๋ยวคนเก่งมาก เดี๋ยวคนเก่งมาก เจอเต็มตังเลยนะครับ เนี่ยรถสามนาทีนี้เนี่ยแขนจองเนี่ยแตกสิโคตรร้อนตอนนี้ ไม่มา ไหน อ๋อ กดแล้ว
ดีมากพร้อม
กล้องอยู่กับพี่เก๋นะ
หนึ่ง
ไปดูว่าใครเป็นใครได้ไหม แต่ว่าเปิดไม่ได้เลยเหรอแม่
ของพี่ปองสายชาร์จแบบนี้ ไม่ใช่ สายชาร์จเป็นแบบสำรองแบบไหนต้องสายใช่ไหม ทำไมเออพี่มากันหน้ามึงหาเรื่องทำ หาเรื่อง
แอบนึงตัด
เออหามาทางนี้ดิ เอาเลยหายตั้งนานแล้ว ได้ได้ได้ ไหมทอง ไหม หันมาหน่อยดิ โอ้ยเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวมีเด็กมาทำไงหลบอยู่นี่ คุณทำอะไรที่นี่คะ มันไปนู่นเลย เอ้า
หนึ่งสองสามอ้าวแข็งว่ะ นี่ตรงนี้นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
เออ
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้เอาแบบเลนใกล้ๆนะ หนึ่งสองสาม ถ่ายรูป
รูปเนี่ยเป็น10ภาพแล้วเนี่ยทั้งวิดีโอทั้งรูปเลยเนี่ยไปตัดเสียงพี่ออกเอาเนี่ยตอนนี้ทั้งวิดีโอทั้งรูปเนี่ย โอเค
ระวังไม้
เออใช่น่าจะใช่นะลองเลย เอาลงเว้ย นี่นางเอกของเราจะลองชิมแล้วญี่ปุ่นนะซาเก ซาเกเลมอน พวกเดียวเหรอ เอาแสดงว่าอร่อยจริงไหมโอเค ทำไมคะทำไมคะ แก้วอะไร
เอาอะไรเอาแก้วเอาทำไมนี่ ไหนไหนไหน โอ้ยจังมาก นี่นี่ตรงนั้น กดทำเลยไม่ต้องแล้วอันนี้คือกดได้เลยกดได้เลยแกะได้กินละ นี่
ข้าวเหนียวนี่หรอเปล่าแบบนี้
หรอ อ๋อจริงด้วย ให้เลือกหรอหนูคิดว่ามัน
ไม่เอาเหรียญ
เออ เอาไปแล้วไปเดียวนี่ปะ นี่ตรงนี้ เราเอาแล้ว โอ้โหเราเอา
รีวิวเติมน้ำมันเองนะครับที่ญี่ปุ่นนะฮะไปแล้วครับ อ่ะถังน้ำมันยังไม่เปิดเหรอสวัสดีเด็กปั๊ม เติมน้ำมันเต็ม สีแดง กดไว้ห้ามปล่อยมือ ดูจากใน TikTok นะฮะแล้วก็เราก็ไม่รอดนะฮะแล้วเราก็มาขอความช่วยเหลือ
เราฝึกงานครับ
ฝึกงานนะครับเรามีแต่คนเก่งๆนะครับเนี่ยชาวรถขับเองครับมีคนเก่งๆเติมน้ำมันเองนะครับ แน่นอนจริงๆนะครับทำหน้าที่ โอเคเต็มยังเดี๋ยวคราวนี้เราจะเอาเงินทอนยังไงฮะเดี๋ยวไปดูหน้าจอฝั่งโน้นครับค่าให้มากเลยฮะ มาเซ่ทุกอย่างมันเริ่มต้นเสมอ ต้อง แล้วเราโอ้นี่มันไหลใหญ่เลยว่ะ เงินทอนแค่นี้เหรอ น่าจะใช่แล้วแหละ
เราเติมเป็นหมื่นเราหยอดได้หมื่นหมื่นอ่ะนี่มัน8,200
ได้คืนมา1,000
มันเป็นแค่พันหนึ่งอ๋อนี่เหรียญอยู่นี่
โอ้โหเงาอีก โอเค
กูเกือบจะโวยแล้ว
จบโอเคจบคลิปจบคลิป สดๆเลยจ้าเป็นตัวเลยวันนี้ต้องจัดเป็นตัวให้เลยจ้า
นี่ต้องหน่อยแน่เลย
จัดเป็นตัวให้เลยวันนี้สั่งตัวเลยเหรอคะ โอ้โหสุดยอด เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอด้วยถ่ายรูปให้ด้วย จะบอกเป็นวิดีโอได้ด้วยนะ ให้หมดเลยเดี๋ยวส่งให้ อันมาอีกอันขวาอันขวา
เอาละหนึ่งสอง
ให้ลงก่อนหวยดิโอเค
ถ่ายแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ฉ่ำเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ว้าวว้าวว้าว